สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ วันนี้เรามาต่อจากคาบที่แล้วนะครับ ในเรื่องของ รูปสามเหลี่ยมนะครับ แบ่งตามลักษณะของมุมนะครับ ซึ่ง รูปสามเหลี่ยม ที่แบ่งตามลักษณะของมุมนั้นนะครับ นักเรียนต้องใช้ นะ ครึ่งวงกลม protractor ที่เป็นครึ่งวงกลมนะครับอ่ะมาดูกันเลยว่าจะเป็นยังไงนะครับ รูปที่หนึ่งนะครับก็คือรูปสามเหลี่ยม มุมฉากนะครับ รูปสามเหลี่ยมมุมฉาก มุมฉากก็คือมุมที่มีขนาดนะครับ เก้าสิบ องศานะครับอ่ะมาดูกิจกรรมกันเลยนะครับ จาก PowerPoint ของครูเนาะครูมีนะครับกระดาษที่เป็นรูปสามเหลี่ยมมุมฉาก อันนี้คือครูวัดมาแล้วนะครับ เป็นรูปสามเหลี่ยมมุมฉาก สามเหลี่ยมมุมฉากของรูปนี้อยู่ตรงไหนอ่ะตรง ตรงนี้นะครับ อ่าที่เป็นสีแดงนะครับ ที่เป็นสีแดง ตรงนี้ตรงนี้เราเรียกว่ามุมฉากนะครับ ที่ครูขีดสีแดงเนี่ย เรามาพับกระดาษนะครับ รูปนี้กันนะ ขั้นตอนก็คือ ให้นำให้นำกระดาษเมื่อกี้นะครับ มาพับมาพับครึ่งนะครับ จากรูปที่หนึ่งเมื่อกี้ครูให้เป็นมุม A มุม B มุม C นะครับ แล้วก็พับมุม A ลงมา ให้มุม A มาอยู่ที่มุม B นะครับ พับลงมา ปึ๊บนะครับ เราก็จะได้เป็นรูปสี่เหลี่ยมคางหมูนะครับ หลังจากนั้น ก็พับมุม C นะครับ มาให้บรรจบกับมุม A เราก็จะได้เป็นรูปสี่เหลี่ยมนะครับ ได้เป็นรูปสี่เหลี่ยม ต่อไปนะครับ ให้เราวัดนะครับวิธีการใช้ protractor ครึ่งวงกลมเนี่ยก็คือการที่เรานำนะครับ นักเรียนดูนะจากจาก point จากภาพเนี่ยก็คือจุดตรงกลางนะจุดตรงกลางที่เป็นสีแดงเนี่ยนะครับ ที่ครูจุดสีแดงไว้เนี่ยให้นำจุดนี้แหละไปเข้ามุม ตรงนี้เข้าไปในมุม B นะครับ มุม B ตรงนี้ก็คือมุมฉาก นะครับ ตรงนี้ก็คือมุมฉาก ตั้งไว้เลยแล้วก็ให้เส้นนะครับมันพาด พาดผ่านกับแขนของ นะครับ ตรงนี้พาดผ่านแขนของมุมนะครับ หนึ่งเส้นแล้วก็ นะครับตัวเลขนะครับ ตัวเลขถ้าเราจะนับตัวเลขนักเรียนสังเกตดูตัวเลขมันมีสองบรรทัดนะครับ ข้างบนกับข้างล่าง ซึ่งตัวเลขมันจะวิ่ง จากศูนย์ไปถึงหนึ่งร้อยแปดสิบนะครับ จากศูนย์ไปถึงหนึ่งร้อยแปดสิบดังนั้นเวลาเราวัดเนี่ยเวลาเราจะนับตัวเลขให้เรานับ ด้านที่ นะครับเส้นเส้นของไม้บรรทัดเนี่ยทับกับเส้นแขนของมุมนั่นก็คือต้องนับจากด้านนี้นะครับด้านขวามือเนาะนับด้านขวามือนับ ขวามือเนี่ยเราต้องดูตัวเลขข้างล่างนะครับให้เริ่มจากศูนย์แล้วก็เราก็ดูไปเลยนะครับดูไปว่าเส้น ของแขนนะครับเส้นของแขน แขนรูปสามเหลี่ยมเนี่ย มัน หยุดตรงไหนอ่ะมันหยุดตรงนี้ใช่ไหมครับนี่สีแดงที่ครูมาร์กไว้เนี่ยนะครับ ซึ่งมันทับกับ เลขอะไรครับ อ่าตรงนี้ทับกับเลขเก้าสิบนะครับดังนั้นอ่ามุม
เก้า
มุมฉากตรงนี้มีขนาดนะครับมุม B เนี่ยตัว B นะครับมุม B ตรงนี้ มุม B ก็คือมีขนาดเท่ากับ เก้าสิบ องศานะครับ มุม B มีขนาดเท่ากับ เก้าสิบ องศาคือมุมฉากดังนั้นนะครับรูปสามเหลี่ยม เอ บี ซี ตัวนี้เนี่ยเป็นรูปสามเหลี่ยมมุมฉากนะครับอ่านี่คือรูปสามเหลี่ยมมุมฉากนะวิธีการคือการวัดด้วยไม้โปรเทคเตอร์นะครับ ให้มีหนึ่งมุมที่เป็นมุมฉากนะครับ อ่านี่แหละลักษณะของรูปสามเหลี่ยมมุมฉากถ้านักเรียนนำไม้โปรเทคเตอร์มาเนาะนักเรียนนำไม้โปรเทคเตอร์มาแล้วก็ไปวัดนะครับในมุมตรงนี้ นะครับก็จะได้ เก้าสิบ องศานะครับเมื่อเป็น เก้าสิบ องศารูปสามเหลี่ยมนี้ก็จะเป็นรูปสามเหลี่ยมมุมฉากนะครับสัญลักษณ์ของรูปสามเหลี่ยมมุมฉากถ้านักเรียนไปเจอที่ไหนนะครับเขาจะเขียนสัญลักษณ์แบบนี้นะครับเป็นรูปสามเหลี่ยมที่มีมุมหนึ่งมุมนะครับที่มีสัญลักษณ์ของมุมฉาก แบบนี้นะครับสัญลักษณ์ของมุมฉากก็คือเป็นสี่เหลี่ยมเล็กๆตรงนี้ หรือตัวอะไรนะครับตัว L นั่นเองนะตัว L ยังไงตัว L หรือตัว L จะเป็นแบบนี้ก็ได้นะครับหรือตัว L จะเป็นลักษณะแบบนี้นะ หรือตัว L จะเป็นลักษณะแบบนี้สี่แบบนะครับซึ่งอยู่ที่มุม นะครับเราเรียกว่ารูปสามเหลี่ยมมุมฉาก นะครับต่อไปนะครับ เส้นตรงนี้ที่เป็นลูกศรสีดำโยงมานะครับเราเรียกว่าด้านประกอบมุมฉากนะครับด้านประกอบมุมฉากจุดนี้จุดจุดจากมุมฉากเนี่ยเมื่อมีเส้นต่อออกมาเราเรียกว่าด้านประกอบมุมฉากหรือครูจะเรียกเมื่อกี้ก็คือครูเรียกว่าเป็นแขนนะครับเป็นแขนของมุมฉากเนาะ ต่อไปนะครับ อ่าอีกเส้นหนึ่งนะครับอีกเส้นหนึ่งก็คืออยู่ข้างล่างเนี่ย เป็นเส้นที่อยู่ตรงข้ามมุมฉากนะครับตรงข้ามก็คือสมมติว่าครูนั่งตรงนี้เธอเธอนั่งข้างหน้าครูนั่นคือตรงข้ามนะครับ ด้านตรงข้ามมุมฉากนะครับจะอยู่ตรงนี้จะอยู่ตรงข้ามมุมฉากเลยก็คือมองขึ้นไปข้างบนก็จะเจอมุมฉากดังนั้น เราก็จะเรียกด้านนี้ว่าด้านตรงข้ามมุมฉากนะครับ อ่ะนี่คือลักษณะของรูปสามเหลี่ยมมุมฉากนะครับจำรูปร่างไว้ให้ดีนะครับอ่ะต่อไปเลยนะครับ มุมนะครับมุมฉาก มีขนาด เก้าสิบ องศาดังนั้นอีกสองมุมที่เหลือนะครับตรงนี้สองมุมที่เหลือตรงนี้นะครับ ต้องมีขนาดนะครับสมมติว่าครูให้เป็นมุม A นะครับกับมุม C เนาะ มุม A นะครับ มุม A ก็คือตัว A ใส่หมวกเนี่ยบวกกับมุม C ตัว C ใส่หมวกเนี่ย ต้องมีขนาดเท่ากับ นะครับเก้าสิบ องศาเหมือนกันบวกกันเท่ากับเก้าสิบนะครับส่วนมุมฉากตรงนี้ครูให้เป็นมุม B นะชื่อมุม B แล้วกันซึ่งมุม B มุม B เนี่ยเป็นมุมฉาก นะครับมีขนาด เท่ากับเก้าสิบองศาอยู่แล้ว เนื่องจากอะไรครับเนื่องจากว่ารูปสามเหลี่ยมเนี่ย มีมุมภายในนะครับรูปสามเหลี่ยมมีมุมภายในก็หมายความว่าเอามุม A นะครับมาบวกกับมุม B แล้วก็มาบวกกับมุม C เนี่ยต้องมีขนาดเท่ากับหนึ่งร้อยแปดสิบองศานะครับสามมุมรวมกันเท่ากับหนึ่งร้อยแปดสิบองศาแต่ความพิเศษของรูปสามเหลี่ยมมุมฉากเนี่ยมุมฉากเนี่ยจะเป็นเก้าสิบองศาเสมอและ มุมอีกสองมุมเนี่ยถ้านำมาบวกกันก็จะเท่ากับเก้าสิบองศานั่นเองนะครับ อ่ะต่อไปนะครับมาดูรูปสามเหลี่ยมมุมแหลมนะครับรูปสามเหลี่ยมมุมแหลมเป็นลักษณะอย่างไรอ่ะมาดูกันเลยนะครับอ่าเนี่ยครูขึ้นรูปภาพมาให้แล้วนะครับนักเรียนทุกคนเห็นนะครับรูปสามเหลี่ยมมุมแหลมนะครับอันดับแรกเลยก็คือต้องไม่เป็นมุมฉากก่อน นะนักเรียนดูสัญลักษณ์เนาะแต่ละมุมอ่ะสมมติตรงนี้ครูให้ตรงนี้เป็นมุม A มุม B แล้วก็มุม C นะครับ สังเกตได้ว่าสัญลักษณ์ของมุมฉากไม่มีเลยนะอันดับแรกสัญลักษณ์มุมฉากไม่มีเลยและมุมทุกมุมที่อยู่ใน นะครับในมุม A มุม B มุม C เนี่ยต้องกางไม่เกินนะครับเก้าสิบองศานะครับวิธีการก็คือนักเรียนต้องไปวัดนะครับใช้ไม้โปรเจคเตอร์เนี่ยไปวัด นะครับเอาไปตั้งที่มุมเลยนะครับ ทุกมุมเลยต้องน้อยกว่าสามสิบองศานักเรียนถ้านักเรียนดูด้วยตาเปล่าเนี่ยนะครับให้นักเรียนดูว่าถ้ามุมแหลมนะครับมันจะ เป็นอะไรที่แหลมๆนะครับเป็นอะไรที่แหลมๆแล้วก็ลักษณะก็จะเป็นเหมือนเครื่องหมายนะครับมากกว่าหรือน้อยกว่านั่นเองนะครับ อันนี้ดูดูด้วยตาเปล่าเนาะแล้วก็สัญลักษณ์การเขียนนะครับก็คือจะเป็นโค้งๆแบบนี้นะครับไม่เป็นมุมฉากแบบรูปสามเหลี่ยมมุมฉากนะครับ อ่ะต่อไปรูปสามเหลี่ยมสุดท้ายก็คือรูปสามเหลี่ยมมุมป้านนะครับรูปสามเหลี่ยมมุมป้านก็คือรูปสามเหลี่ยมที่มีลักษณะดังต่อไปนี้นั่นก็คือจะมีอยู่หนึ่งมุมที่มีขนาดมากกว่าเก้าสิบองศาก็คือเวลาเรากางนิ้วเนี่ยจะเป็นประมาณเครื่องหมายถูกนะครับอ่ะก็คือมุมนี้สมมติตรงนี้ครูให้เป็นมุม A เนาะมุม A เนี่ยนักเรียนสังเกตดูคำว่ามุมป้านก็คือมุมที่กางมากกว่าเก้าสิบองศานะครับมากกว่าเก้าสิบองศา ลักษณะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ส่วนอีกสองมุมนะครับจะเป็นมุมแหลม นะครับมุมแหลมก็คือมุมที่ไม่เกินเก้าสิบองศาเนี่ยลักษณะจะเป็นปลายแหลมแหลมหน่อยนะครับปลายแหลมแหลม อ่าดูนะครับทั้งสามรูปอ่าสมมุติว่ามุมนี้นะครับเห็นไหมมันกางมากกว่าหนึ่งร้อยเก้าอ่ามันมันมันกางมากกว่าเก้าสิบองศาแล้วก็อีกสองมุมเนี่ยเป็นมุมแหลม นะครับรูปนี้ก็เช่นเดียวกันนะ อ่ะต่อไปนะครับส่วนประกอบนะครับของรูปสามเหลี่ยมนะครับส่วนประกอบของรูปสามเหลี่ยมมีด้วยกันนะครับก็คือ ฐานนะครับฐาน สองก็คือ นะครับ มุมของฐานนะครับฐานเนี่ยจะอยู่ข้างล่างนะครับฐานอยู่ข้างล่าง อันนี้เป็นฐานถ้าตรงนี้เป็นฐานซ้ายขวาก็จะเป็นมุมของฐานนะครับ มุมที่ฐานนะครับก็คือเป็นแขนของ ของมุมนั่นเองนะครับแขน อ่ะต่อไปนะครับส่วนสูงนะครับส่วนสูงก็คือ ถ้าเราวัดจากฐานนะครับวัดจากฐานขึ้นไปนะครับขึ้นไปถึงอีกยอดหนึ่งเนี่ยเราจะเรียกว่าตรงนี้ส่วนสูงนะครับ มุมที่อยู่ตรงข้ามฐานนะครับก็คือมุมยอด นะครับ แล้วก็ด้านประกอบมุมยอดนะครับมุมยอดก็คืออยู่ข้างบนใช่ไหมครับด้านประกอบมุมยอด ด้านข้างนะครับเส้นนี้กับเส้นนี้เป็นแขนนะครับเป็นแขนของมัน นะครับ อ่ะอันนี้ ส่วนประกอบนะครับมีอยู่ด้วยกันสามอย่าง อ่ะสี่อย่างนะครับก็คือมีฐานนะครับมีฐานมีส่วนสูงนะครับมีด้านประกอบมุมยอดนะครับมีมุมยอดแล้วก็มีมุมที่ฐานนักเรียนตรงนี้จำไว้นะครับอันนี้หนึ่งก็คือต้องมีฐานนักเรียนต้องหาฐานให้เจอก่อนเมื่อนักเรียนหาฐานเจอนักเรียนก็จะเจอมุมที่ฐานนะครับซ้ายขวาแล้วก็นักเรียนก็จะต้องไปหาอะไรอีกครับอีกมุมหนึ่งก็คือมุมยอดเมื่อนักเรียนเจอมุมยอดแล้วนักเรียนก็จะต้องหาส่วนสูงให้ได้นะครับ เมื่อหาส่วนสูงได้นะครับเส้นประกอบ นะครับมุมยอดก็คือด้านประกอบมุมยอดนั่นเองนะครับ ตรงนี้เป็นเรื่องของส่วนประกอบนะครับของรูปสามเหลี่ยมต่อไปนะครับมาดูว่าการใช้ไม้โปรเจคเตอร์นะครับในแบบฝึกหัดเนี่ยนักเรียนจะใช้ได้อย่างไรนะครับ อ่ะไปดูกันเลยอ่ะตัวอย่างนะครับข้อที่หนึ่ง อ่ะนักเรียนเห็นไหมครับว่าครูมีสามเหลี่ยม อยู่ นะครับหนึ่งรูปแล้วก็สีฟ้าของครูก็คือตัวอะไรครับโปรเจคเตอร์ใช่ไหม อ่ามีโปรเจคเตอร์ดังนั้นครูจะใช้โปรเจคเตอร์เนี่ย วัดนะครับ วัดมุมทุกมุมเลยว่ามีขนาดเท่าไหร่นะ เดี๋ยวเรามาวัดกันเลยนะครับ อ่าเดี๋ยวครูขอย่ออันนี้นิดนึงนะครับ อ่าตรงนี้นะครับเป็นโปรเจคเตอร์ของครูนักเรียนสังเกตดูนะในโปรเจคเตอร์ของครูเนี่ยมันจะมีจุดตรงกลางอยู่นะครับจุดตรงกลางตรงนี้ นะครับ จุดตรงกลางตรงนี้นะครับให้นำนะครับให้นำมา ไว้ใน นะครับมุมที่เราจะวัดครูจะวัดที่มุมวอแหวนก่อนนะครับอ่าตั้งไว้ตรงกลางเลยจากนั้นให้เราหมุนนะครับให้เราหมุนแขนของ อ่าโปรเจคเตอร์เนี่ย ให้มันทับนะครับให้มันทับเส้นของ เส้นแขนของมุมนะครับ ที่วอแหวนเนาะอันนี้นักเรียนลองดูนะอ่ะทีนี้เวลาครูนับว่ามุมนี้เนี่ย มันมันมีขนาดเท่าไหร่นะครับครูจะต้องนับจากด้านขวานะครับเนื่องจากว่าเส้นเส้นแขนเนี่ยมันทับที่ด้านขวานะครับ นับจากด้านขวาให้นับจากตัวเลขข้างล่างเนาะเริ่มจากศูนย์นะครับอย่าไปนับหนึ่งร้อยแปดสิบนะครับนับขึ้นไปเลยครับสิบ นะครับยี่สิบ สามสิบ สี่สิบแต่มันจะไปตรงอยู่ที่ประมาณเลขเท่าไหร่ครับสี่สิบห้าใช่ไหมครับอ่ามันจะไปอยู่ที่ประมาณเลขสี่สิบห้าตรงนี้ดังนั้นนะครับ มุมวอแหวนเนี่ยนะครับมีขนาดเท่าไหร่ครับ มีขนาดเท่ากับสี่สิบห้าเนาะ อ่ามุมวอแหวนมีขนาดเท่ากับ สี่สิบห้ามองเห็นไหมครับตรงนี้ มองเห็นไหมเอ่ย อ่ามุมวอแหวนตรงนี้มีขนาด เท่ากับสี่สิบห้า อ่าครูเขียนไว้เลยนะครับใส่เส้นโค้งๆแล้วก็เขียนเข้าไปข้างในก็คือ สี่สิบห้านะครับ อืม อ่าตรงนี้เท่ากับสี่สิบห้าเนาะอ่า เท่ากับสี่สิบห้าอ่ะต่อไปครูมาวัดสอเสือนะครับครูก็ลากไม้โปรเจคเตอร์ ของครูมานะครับให้จุดตรงกลางเนี่ยอยู่ที่จุด จุดยอดของมุมเลยนะครับ ปรากฏว่าตรงนี้นะครับเป็นเท่าไหร่ครับ ตรงนี้เส้นทึบนะครับทับด้านซ้ายแสดงว่าเราต้อง วิ่งจากด้านซ้ายนะครับ ที่เลขศูนย์อยู่ด้านบนเนาะนับไปเลยสิบ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบนะครับเจ็ดสิบ นะครับปรากฏว่าตรงนี้อยู่ที่เลขเท่าไหร่ครับ อยู่ที่เลข เจ็ดสิบนะครับอยู่ที่เลขเจ็ดสิบตรงนี้อยู่ที่เลข สี่สิบห้าใช่ไหมครับ อ่าตรงนี้อยู่ที่เลขสี่สิบห้าส่วนตรงนี้อยู่ที่เลข เจ็ดสิบนะครับดังนั้นมุมตรงนี้ก็จะมีขนาดเท่าไหร่ครับมีขนาดเท่ากับ เจ็ดสิบองศานะครับมุมมีขนาดเท่ากับ เจ็ดสิบองศาอ่ะครูเขียนตรงนี้เลยตรงนี้ก็คือเจ็ดสิบองศาใส่ศูนย์ตัวเล็กๆนิดนึงนะครับบน บนเลขเจ็ดสิบเนาะอ่าตรงนี้ได้แล้วต่อไปนะครับอีกมุมหนึ่งนะครับก็คือมุมออ่างนะครับเอาจุดศูนย์กลางนะครับของครึ่งวงกลมมาตั้งแล้วก็เราก็หมุนนะครับไม้โปรเจคเตอร์นะครับเราจะหมุนด้านไหนก็ได้นะครับ อ่าสมมติอ่าครูหมุนด้านนี้แล้วกัน นะแล้วก็ให้แขนนะครับของมุมเนี่ยทับกัน ให้แขนของมุมทับกัน ก็จะได้นะครับ ด้านที่ทับเราก็นับนับนับขึ้นไปเลยนะครับ นับจากศูนย์เนาะ นับด้านซ้ายนะครับเอียงนิดหนึ่งนับด้านล่างนะครับ สิบ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบนะครับ ตรงนี้หกสิบอยู่ตรงนี้ขึ้นไปอีกครึ่งหนึ่งก็กลายเป็นหกสิบห้าดังนั้นมุมของออ่างก็คือมุมหกสิบห้านะครับมุมหกสิบห้าเขียนเลยตรงนี้เป็นมุมหกสิบห้าองศา โอเคเราได้ครบหมดแล้วนะครับทุกมุม อ่าเราได้ เราได้ครบหมดแล้วนะครับทุกมุม ดังนั้นเราก็จะมาเขียนนะครับตอบคำถามตรงนี้นะครับตอบคำถาม จาก สิ่งที่โจทย์ถามนะอ่ามาดูเลยนะครับ เขาเขาถามว่านะครับ มุมอวสนะครับมุมอวสตรงนี้นะครับหมวกอยู่ตรงไหนนะครับนั่นก็คือมุมตรงนั้นตรงนี้อยู่ที่ตัววอแหวนใช่ไหมครับมุมอยู่ที่ตัววอแหวนก็คืออวส มีขนาดเท่าไหร่นะครับวอแหวนวอแหวนอยู่ตรงนี้ใช่ไหมครับเราก็ตอบไปเลยครับมีขนาด สี่สิบห้า องศาใช่ไหมครับอ่าต่อไปนะครับมุมวสอนะครับหมวกอยู่ที่สอเสือ นะครับดังนั้นตรงนี้ก็คือมุมของสอเสือมีขนาดเท่าไหร่ครับ เจ็ดสิบใช่ไหมครับตรงนี้อ่าถูกต้องครับเจ็ดสิบ
เจ็ด
เราก็ตอบไปเลยครับเจ็ดสิบองศาใส่หมวกไปด้วยนะครับต่อไปสุดท้ายก็คือมุมสอว นะครับหมวกอยู่ที่ออ่างเนาะมีขนาดหกสิบห้าองศา โอเคนะครับอ่ะผ่านไปแล้วหนึ่งข้อนะครับ หน้าไหนครูจำไม่ได้แล้วนะครับครูแจก ครูแจกคอร์สออนไลน์ออนไลน์ไปแล้วนะครับ ไปดูเนาะ อ่ะต่อไป มาแบบนี้บ้างนะครับตัวอย่างอีกตัวอย่างหนึ่งนะครับ กำหนดรูปนะครับกำหนดรูปให้ เอ บี นะครับเส้นตรง เอ บี เป็นฐานนะครับอ่า เอ บี อยู่ตรงไหนนักเรียนก็มองในรูปเลยนะครับ เอ บี A อยู่ตรงนี้
อยู่ อยู่
อ่าตรงนี้ A อยู่ตรงนี้นะครับ ต่อไป B อยู่ตรงนี้เนาะ อ่า เอ บี เป็นฐานแสดงว่าเส้นจาก A มา B ตรงนี้ก็คือเส้นฐานนะครับ คำถามของเขามีอยู่สี่คำถามนะครับถามว่ามุมยอดคือมุมอะไรมุมที่ฐานคือมุมอะไร ด้านประกอบมุมยอดคือ และส่วนสูงคืออะไรครับตรงนี้คือส่วนประกอบของรูปสามเหลี่ยมเนาะมุมยอดคืออะไรครับจุดนี้ นะครับมุมยอดก็คือมุมที่อยู่ตรงข้ามกับฐานซึ่งฐานเขาให้มาแล้วก็คือ A กับ B ก็คือตรงนี้นะครับแสดงว่ามุมยอดก็คือตรงข้ามนะครับมุมยอดก็คือมุมอะไรครับตรงนี้นักเรียนก็ลากสายตาไปดูอ๋อตรงกันข้ามก็คือมุม C นั่นเองคำตอบตรงนี้ก็คือมุม C ใช่ไหมครับอ่าทีนี้มุมที่ฐานล่ะมุมที่ฐานคือมุมอะไรมุมที่ฐานก็คือฐานอยู่ตรงไหนก็ไปหามุมตรงนั้นนะครับฐานก็คือ เอ บี นะครับมุมก็จะเป็น มุม A กับมุม B นะครับตรงนี้อย่าลืมใส่หมวกนะครับ อ่า A ก็ใส่หมวก B ก็ใส่ หมวกนะครับมุมที่ฐานก็คือมุม A และมุม B นะครับต่อไปด้านประกอบมุมยอดนะครับด้านประกอบมุมยอดก็คือแขนของมุมยอดนั่นเองนักเรียนก็ต้องไปดูก่อนว่ามุมยอดคือมุมอะไรนะครับมุมยอดตรงนี้เราตอบไปแล้วก็คือมุม C ใช่ไหมครับก็คืออยู่ตรงนี้ มุม C เนาะ อ่ามุม C ดังนั้น ด้านประกอบมุมยอดก็คือด้านที่เราลากจาก C นะครับไปหาอีกมุมหนึ่งตรงนี้ก็คือเป็น C ไป A แล้วก็ C ไป B นะครับ พอเราเอามาเขียนเนี่ยให้นักเรียนเขียน C ซี เอ ก็ได้หรือจะเป็น เอ ซี ก็ได้ถ้าให้สวยนักเรียนก็เขียนเป็น เอ ซี นะครับตามตัวอักษร เอ ซี แล้วก็ใส่ หลังคาให้ด้วยนะครับหลังคากับอีกมุมหนึ่งก็คือมุมอะไรครับมุม บี ซี เนาะแล้วก็ขีดนะครับต่อไปนะครับส่วนสูง คือเท่าไหร่นะครับส่วนสูงอยู่ตรงไหนส่วนสูงก็คือ วัดนะครับจากมุมยอดมาจนถึงฐานโดยใช้ไม้บรรทัดนะครับเนี่ยใช้ไม้บรรทัดใช้หน่วยเซนติเมตรนะครับไม้บรรทัดนักเรียนมีใช่ไหมครับไม้บรรทัดนักเรียนมีเนี่ยนักเรียนสังเกตดูนะครับว่า มันจะมีหน่วยอยู่สองหน่วยนะครับ หน่วย ซี เอ็ม ก็คือเซนติเมตรเล็กๆมันจะเขียนเล็กๆอยู่นะครับที่เลขศูนย์กับอีกหน่วยหนึ่งก็คือหน่วยนิ้วนะครับหน่วยนิ้วภาษาอังกฤษก็คือ ไอ เอ็น ซี เอช นะครับ ให้นักเรียนใช้หน่วยที่เป็นเซนติเมตรนะครับ ซี เอ็ม นะครับวัดจากฐานไปถึงยอดนะครับในลักษณะที่ตั้งฉากกันนะครับ ใช้สันของไม้บรรทัดเนี่ยให้ทาบกับเส้นฐานของ สามเหลี่ยมนะครับแล้วก็วัดได้เท่าไหร่คำตอบตรงนี้นะครับให้นักเรียนไปตอบเองนะครับตรงนี้ครู ครูไม่เฉลยให้นะ อ่ะเฉลยให้ดีกว่านะครับอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวครูเปิดให้ นะครับเมื่อครูวัดตรงนี้แล้วนะครับวัดออกมาได้แล้วก็จะได้ ส่วนสูงก็คือ ด้านของ ซี ดี นะครับด้าน ซี ดี นั่นเองนะครับ โอเคครับสวัสดีครับ